คันหนึ่ง
ไม่บ่
สภาพ
สลิงมาอย่างเดียวเลยเอา
แปดสิบ
สลิงไป สลิงมันเป็นคืนบ้างเยอะโอ้
มันเป็นอ้อยรั่วบ่
เออ
ฮะ
ยังมันย่อยเลยบ่ทันได้ขึ้นเบิ่งอยู่นี่
ซื้อรถก็สิบ่ย่างเบิ่งแหน่บ่เดี๋ยวนี้
บ่ได้ขึ้นเลยให้ได้บักฟานลัก
เอ้เขายาก
เบิ่งเนาะ
<laughs> อ้อยรั่วเดะนี่เปียกเบิดมาขนาดนี้
เดี๋ยวนะ จะยิ่งมายิ่งดู
อาจารย์เบิ่งเอาเด้อนี่เจ้าช้าง <laughs> เจ้าของรถต้มหัวเจ้าของบ่นี่เจ้าของรถต้มเจ้าของนี่นี่ ซื้อมาแล้วจั่งรู้ว่าเป็น เจ้าช้างว่าซั้น <laughs> เจ้าช้างคัก นี่เจ้าช้างเพิ่น จนกระทั่งจ่ายเงินแล้ว จั่งเห็นแม่นบ่ จ่ายเงินแล้วจั่งเห็น จั่งเห็นว่ามันบ่แม่นเจ้าช้างแม่นบ่
ไวไฟ จอมพลัง
เขาเขียนผิดบ่ดากมันสงสัยเขาเปลี่ยนดากมัน
เย็นดากเย็นดาก
<laughs> เอาบ่เทอร์โบนี่สิสั่งมาให้
เอ้ยใส่ก่อน
นี่
หาทางหมดกันเลยเนาะ
เย้ย
เสียงมันจะบกระหึ่มบ่เนาะ
ดังแรงบ่ ดังแรงบ่
ลองเบิ่งกันได้ตัวเดียว
ตัดฟังสตาร์ทฟังให้ฟังแหน่
ถอยถอยออกมาเอาปิกอัพออกถอยเบิ่งโรลเลอร์ก่อน
เอ้ยถอยเอาจังนะ
มอไซค์วะ
เออเดี๋ยวเอามอไซค์เอาให้
ย่างบ่สิคุลั่วคุลั่วโรลเลอร์หลุดเบิดเดะเหรอ เบิดไปอีกหลายหมื่นเลยสัปเหร่อมันกั้นเจ้าคืนเดะนี่ คู่ปรับครับ แต่ก่อน ใช้พรกินนารีครับ ขายไปจักปีแล้วฮึ พรกินนารีเราแหม
มันคืออย่างคือหกเอ็มบ่
หกเอ็มหกหนึ่ง
หกเอ็มหกหนึ่ง
เบิ่งปากก็วางใส่ขี้ดินเลยครับมาตรฐานอีหลีครับ
โอ้ยเทอร์โบพี่น้อง
หัวจรวด จรวดก็เละหมดครับหัก
เทอร์โบ เสียงปากหายแทน
สร้างก็เปลี่ยน control มือ
ฮะ
มันอยู่กลางเนาะ
ครับ ขับบ่เป็น
บ่
เอ้าเจ้าขับกลางบ่เป็นน่ะ
บ่เคยขับเนาะ
แน่
วิ่งไปเสียมาก
อ่ะเบิดคันงามอยู่คอนโทรลนี่แหละ เงินเหลือครับเงินเหลือเลยไปจัด <laughs> เจ้าของรถก็เข้าใจว่าเป็นเจ้าช้างครับก็เลยเอาครับพอไปถึงมันไม่ใช่ครับมันเป็นไวไฟจอมพลังครับ เป็นเกษตรพัฒนาเหมือนกันครับ จัดมา ห้าสิบห้าครับถูกหรือแพงครับราคานี้ปีห้าสามครับไวไฟจอมพลังปีห้าสาม
ต้องยึดต้องเสียพี่น้อง
ท่อยังไม่เป็น
ข้าวว่า
ท่อปรับระดับนะครับ
ข้าวว่า
ยังเป็นท่อแบบโบราณอยู่ครับแบบเหมือนศักดิ์พัฒนาครับ หม้อแบตนี่ได้ไหมแม่นบ่นี่
เห็นไหม
เฮ้ยเขาเติมเงิน
นั่นละมือหนึ่งก็หมอแบตนั่นละ
โอ้เหมือนกับหม้อแบต หก เอ็ม หกหนึ่งครับปั๊มอีตัน ยี่สิบสามแฝด ไม่เบลอ เบิ่งเสียงฟ้าผ่าบ่นี่
สตาร์ทสตาร์ทจวดเลย
โอ้
ฮะ เปลี่ยนปะ มีอยู่สอดไปแล้วเอาบ่ โอ้ โอ้ เดี๋ยวมาดูว่าราคานี้จะได้เก็บอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวดู roller ให้แกครับแตกไหม ไม่รู้ว่าสมราคาหรือเปล่าครับแต่ว่าหายากครับ คนหารถเกี่ยวเยอะครับแต่ที่แน่ๆก็น้ำท่วมหลายเขตพื้นที่แล้วครับ เอ้า เดี๋ยวดู roller ก่อน บ่แตกบ่แตก roller บ่แตก ดีอย่างเดียวแหละพี่น้อง ไม่มีเสีย ข้อเสียของท่อแบบนี้ก็คือว่า มันปล่อยข้าวได้ไม่สูงครับเวลารถอยู่กับนาครับ รถอยู่กับนาแล้วรถเข็นข้าวอยู่บนคลองครับเสียเปรียบครับ เจ้าสร้าง เจ้าสร้าง โอ้ยพี่อัพตากแดดโลดวันนี้ พ่อพ่ออย่างไรดับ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  มีแห้งหูวะ
เสียงอีหยังเสียงอีหยังตัวเสียงอีหยัง
ยกไม่เลยรถเลยยกแถบเลย บ่ได้
แตกแค่กัน
แตกเบิดเลยเอาให้บักซับมาเลย
นะครับบาทครับ สนใจไหมครับ
อันนี้โคตรเลยมันก็เปลี่ยนใหม่
ซีเบียซีเบีย โอ้ อ้อตีสองผมขึ้น
สามสี่ทุ่ม
สองทุ่ม
สามทุ่มหอดวะ
มาออกสองทุ่ม ฝนตก
แจกลายลูกอยู่ตรงไหน สองสามลูกมั้ง
แต่ขายลูกคู่เลย
สองสามทุ่ม
โอ้ โหจะเมื่อยเว้ย โยก
ทำไม
ยังเป็นต้นโยกโยกเลย
โซ่รวมใส่บ่ได้โซ่ใส่บ่ได้
ถอด
ถอดถอดซับไปเลย ยกไม่เลยมันยังขับมวน
มาใหม่ครับคันนี้ หลังจากที่ เศร้าสอบเศร้าสื่อรถเกี่ยวไปสามปีครับ
พ่อเขาขายได้จักปีนะฮะ
คิดอยากเมื่อยอีกครับก็เลยซื้อมาลองใหม่
พ่อกินเจลลี่ไหมประมาณหกปีแล้วป่ะ
โดนแล้ว
เข้าจู่นะเชื่อม
เครื่อง ผมดี
ออกห้าตึ๊บ
อู้
เพราะว่ามันคือเชื่อมยังสั่นเนาะ
อย่าแตกเด้อนี่เด้อ อันแตกนี่เดี๋ยวฟอนใส่เลยนี่มึง
เด็ก มันคือเชื่อมไว้จังซี่
ฮะ
เฮ้ย
ของแท้
ของแท้
สองหนึ่งหนึ่ง ตัวนี้เป็นเหลี่ยมซ้ำ มันเป็นเกลียว อันแตกนี่เดี๋ยวเดี๋ยว
แม่งเป็นริมอีกต่างหาก
เอาเจ้าสร้างไปนี่สิเบิร์ด
นะ ก็เป็นเกียวไปเนี่ยเนาะ
หามเอิ้น อืม ถ้ามันเกลียวมันจะเพอร์เฟกต์เลยเนาะมันสิง่ายเลย
เอา ซื้อวินไปตามเกียวข้อเดียวเนาะ
คักตัวมึงยกลูกตีถอดเฝ้าลงไปเลย เอาผ่านครับ
จัดครับคันนี้
เสียงอีหยังมันดังแครกแครก
กากบาท
จักแสนก่อนนั่นแหละหาที่มาหาบ่
ตกไปหาหาคนนี้
นี่ครับห้าแสนห้าครับคันนี้
ขายต่อครับเจ็ดสิบครับ
ขายครับขายขายขาย
เจ็ดสิบ
ขายต่อครับสามแสนห้า
นี่เขาว่ามันได้ปีมันเขาว่าหาสาม
ขายเจ็ดสิบ
อ๋อได้ปีมันเนาะ
ช่วงล่างดีครับ
จึงเลย เขาเสียเงินแล้วเขาจังหูว่ามันบ่แม่นเจ้าสั่ง
เดี๋ยวสร้างรุ่นไหนวะ
เอา พอๆกันครับ
ไอ้ดม
ฮะ
เดี๋ยวสร้างรุ่นไหน
เจ้าช้างไปไว กระหมมีนะครับกระหมขายว่ากระหม กระหมสอดไปแล้ว
บ่หลอนมาปีนี้ซื้อรถเองเลย
อืม เอ้ยจะเล่น
ที่ข้านขา
อืมลีลาเนาะนี่เนาะเป็นของไตนี่แหละ
ลีลา เออ
เล่นตัว
แล้วรถขี่ไปยังเออมูลี่ล่าอะไรออกมาเห็นบ่รถ
อืม นั่นแหละ เราซื้อย้อนบักเบียร์ครับมันเห็นเราเป็นของตายมันเล่นตัว มันไปเกี่ยวของเงินก่อน นี่แหละครับซื้อรถเพราะอารมณ์ครับนาแกประมาณหกสิบกว่าไร่ครับ หกสิบกว่าไร่ นาตัวเอง
จะซ้ำเก่า
อืมพบพ้อกันคลิปหน้าครับสำบายดีครับ